วิธีการประกอบตัวเครื่องเพื่อเริ่มการใช้งาน นำตะแกรงกรองเศษประกอบให้เข้าล็อกภายในตัวเครื่อง โดยสามารถเลือกใช้งานได้ว่าจะใช้ตะแกรงเหล็กหรือแผ่นกรอง โดยตัวแผ่นกรองจะกรองได้ละเอียดกว่า ใช้งานสำหรับสระที่มีเศษตะกอนเล็กๆ หลังจากติดตั้งเสร็จให้ปิดตัวเครื่องประกบกัน ชาร์จแบตเตอรี่ให้เต็ม โดยตัวเครื่องจะมีแบตเตอรี่มาจากโรงงานแล้วประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ โดยวิธีการชาร์จสามารถดูได้ในคลิปถัดไปครับ ประกอบโรลเลอร์ปัดเศษเข้าที่ตัวเครื่อง ประกอบแปรงปัดเศษ กรณีต้องการความสะอาดมากขึ้น ตัวนี้จะทำให้เครื่องเดินช้าลง หากไม่มีเศษมากไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ นำสายเกี่ยวคล้องปลายแหลมของตัว robot ไว้ เพื่อให้ง่ายต่อการเกี่ยวขึ้นมาตอนอยู่กลางสระ ปรับทิศทางการเคลื่อนที่ของตัวเครื่อง สำหรับสระใหญ่มีความกว้างมากกว่า สาม เมตร ให้ตำแหน่ง A อยู่ที่ระดับหนึ่ง ตำแหน่ง B อยู่จุดวงกลม สำหรับสระเล็กมีความกว้างน้อยกว่า สาม เมตร ให้ตำแหน่ง A อยู่ที่ระดับสอง ตำแหน่ง B อยู่จุดวงกลม หลังจากปรับทิศทางการเคลื่อนที่ของ robot แล้ว ก็เริ่มใช้งานได้เลยครับ โดยให้สังเกตว่าตัวเครื่องประกอบสนิทไม่มีการปีนเกลียวใดๆ และช่องสำหรับการชาร์จปิดอยู่ เปิดตัวเครื่องด้วยปุ่มสไลด์สวิตช์และนำตัวเครื่องลงสระเพื่อเริ่มใช้งานได้ทันที